อันนี้เบียร์มันทำอะไรครับ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ้ ให้ขนม เอาขนมปังมาให้ปลา เต็มตัวเลยตกลงปลาหรือคนกินกันแน่เนี่ยเต็มหัวเลยลูก โอ้ดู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  ว้าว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 
อยาก
ฮะ มืดไหมเนี่ย กล้องหลังมันทำมันใช้ไม่ได้แล้ว เจ๊ง ให้นกด้วย เจอให้นกด้วย
ใครจะ โอ๊ย เฮ้ย
ไป ให้อีกให้อีกให้อีกปลารออยู่แล้วปลารอกินขนมอยู่แล้ว โอ้เปียกมาเปียกหมดแล้ว ว้าย มันเจ็บไหมเนี่ย ปลาจะเจ็บไหมเนี่ย ปลาเจ็บไหม
มา
BM ชอบไหมครับ
ค่ะ
ชอบ BM ชอบแบบนี้ BM ชอบไปช้อปปิ้งชอบทำบุญชอบช้อปปิ้งนี่คือชอบไปเดินเฉยๆไม่ซื้อเพราะว่า BM บอกว่ามันแพง ชอบทำบุญชอบให้อาหารปลา ไปช้อปปิ้งนี่คือไปแค่ช้อปปิ้งแต่ไม่ซื้อของ
ฉันกินได้
ในตากแอร์เฉยๆใช่ไหมครับ แต่ไม่ซื้อของเพราะมันแพง
นี่จ้าเปียก
เปียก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 โอ้ยเปียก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 